อวัยวะนี้ขยับตลอดเวลาไม่ว่าเราจะตื่นหรือนอน
ลึกแน่เลย
หัวใจ
ได้เป็นวัว ได้เป็นวัวแน่ๆโอ้ ไม่ใช่
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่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 ของผมขาครับ
เงียบเงียบกันนะครับทุกคนเงียบ
เอาทำไมเงียบกันอ่ะ
เพราะว่า
ไม่เดินกันเลยเหรอ
ไม่นะ
ผมมือครับ
เงียบอยู่นะ
เงียบเงียบ
เงียบคนละอย่างกันหมดเลยเหรอ
วัวทั้งกลุ่มแล้วมั้งดูทรง
ผมนะครับ มือ รู้ใจรู้ใจเพื่อน
เพื่อนกันมาไง
อย่าตอบแล้วพี่ตอบหัวใจแขนอะไร
อย่าบอกนะ
แขน ตอนแรกผมจะตอบแขนแต่ว่ามือมันไป
เอาความรู้สึกแรกดิเอาความรู้สึกแรกเราไปเปลี่ยนไง พอเปลี่ยนปุ๊บดวงเปลี่ยนเลย
แต่ไม่เป็นไรก็ไม่มีใครได้วัว
และในรอบที่หนึ่งนะครับป๋ากับหมีได้คะแนนเพราะว่าตอบเป็นเสียงส่วนมากที่สุด